น้องพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ วันนี้เกมเรา ห่างการฝึกซ้อมไม่นานนะแต่ว่าเราพักประมาณ8 วันนะครับเกมวันนี้มันดูล้าๆไปหน่อยแล้วเด็กเดินทางด้วยบางคนก็ขับรถมาเองครับเกมมันก็เลย ดู เหนื่อยๆตกกลางเนี่ยจริงๆเราอยากให้มากับรถพอดีเอารถมาเองนะเขารู้สึกว่าก็น่าจะล้าไปนิดนึง นะครับกลางเลย ต่อบอลกันไม่ค่อยได้ครับแต่ว่า วันนี้เกมเราก็โอเคเพราะว่าเราไม่มีต่างชาติครับเราพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยด้วยกันเนี่ย ทั้งทีมเนี่ยเราสามารถ ต่อสู้กับ ทีมในระดับ หัวแถวได้นี่ก็ชื่นชมน้องๆที่มาวันนี้ ทุกคนเต็มที่กับเกม
ตอนนี้ต้องเสริมต้องซ้อมอะไรเพิ่มไหม
ก็ วันนี้เราลงเกมวันนี้พรุ่งนี้เราพักเสร็จแล้วเราซ้อมยาวนะครับ วันอาทิตย์พักวันจันทร์เราซ้อมยาวเลยแต่นี้เราจะไม่พักเลย มีอุปสรรคนิดหน่อยเรื่องสนามซ้อมเราต้องไป ขอใช้สนามที่อื่นมันไม่มีสนามก็ มันเป็นสิ่งที่เรา ต้องผจญอยู่เรื่อย ถ้าเรามีสนามเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะได้เปรียบการเล่นการซ้อมการเดินทางนะ ก็ ผู้หญิงก็เล่นดีเล่นดีวันนี้เขา ต่างชาติเขาโอเคครับทุกคนเล่นดี นะในเกมอะไรเนี่ย ก็โอเคครับ
สุดท้ายพูดถึง การวางเป้าหมายของ IPE เองสมุทรสาครแฟนบอลสนามด้วยครับ
ครับ สำหรับ ในปีนี้นะครับ IPE สมุทรสาครยูไนเต็ดก็ตั้งความหวังว่าขอให้เป็นเลขตัวเดียวจบในเลขตัวเดียวจะทำให้ดีที่สุดสำหรับ แฟนบอลแฟนคลับที่จะติดตามชมเราไปเชียร์เรา ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่นี้ว่าสนาม แข่งของเรากำลังปรับปรุงคงจะไม่เสร็จทันใน เลขแรก นะครับก็ต้องไปใช้สนามของสมุทรสงคราม FC นะครับต้องพึ่งเขา
โอเคครับ
ครับ